กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มารับชมช่อง วี พี จี เค เอฟ เอฟ ด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิว add-on เป็นแบบว่าเอาไว้เอาชีวิตรอดได้ ซึ่งก็มันจะเป็นเต็นท์นั่นเองนะครับ นี่เต็นท์นะครับ เข้าไปนอนเข้าไปแอบเอ้าทำไมมันทะลุวะ นี่ต่อไปมันก็จะเป็นเนื้อ เนื้อปิ้งได้น่าจะปิ้งได้ นะครับ เออ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ มันคืออะไร คืออะไรยังไม่รู้เลยนะครับ อันนี้มันเป็นโคมไฟนะ เอาโคมไฟ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับ นี่สามารถนั่งได้ อืม เต็นท์เต็นท์นี่สวยดีนะครับ ก็จะเป็นที่นั่ง นั่งได้มั้ง นี่นั่งได้เลย นี่ก็ เดี๋ยว เว้ยตกใจ ไม่ใช่ ก็ add-on มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มันเป็น add-on เอาชีวิตรอดอะไรนะเนาะ มัน เออ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้หาโหลดไม่ได้ เออ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับว่าผมเอาแอด เอา add-on นี้มาจากไหนนะครับ ก็ add-on นี้เลยนะครับ เนี่ย เอามาจาก add-on นี้เลย เดี๋ยวจะทิ้งโหลดไปด้านล่างนะครับ นี่ผมใช้เป็นแคมป์ไฟนี้ครับ ผมใช้เป็น mod add-on อันนี้ครับ มันก็จะมี add-on อีกหลายอันเลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นี่ ทิ้งลิงก์แอป เออ แอปไว้ด้านล่างเลยนะครับ โอ้โห ก็มีเยอะครับ อืม ตูรีวิวไปได้ยังวะ เออ ก็รีวิวไปเถอะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ